สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอย ของเปลวสีเงินนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ 11 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อว่า 7 ปี ไล่ นายกอย่างเดียว เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่า ลำพังหมากับแมวเนี่ยถ้าเกิดว่าจับมาแต่งเป็นคนเนี่ยมันก็ยังเหมือนคนนะครับแต่ตะกรวดนี่ แต่งยังไงยังไง แถมให้เอาโบมาผูกเนี่ยมันก็ยังเป็นตะกรวดเหมือนอย่างค่ำ ย้อนไปดูสสบางคนแสดงกิริยาวาจาในสภา สำเนียงสอบภาษากิริยาบอกสันดานอย่างนั้นจริงๆยิ่งพวกที่วันๆหนึ่งเอาแต่ด่านายกไล่นายกออกไปแทนที่ชาวบ้านเขาจะขานรับเนี่ยกลับด่า คนที่ด่านั่นแหละครับไม่รู้จักตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง หน้ามึนหน้ามืดถึงขั้นแยกดีแยกชั่วไม่ได้นะครับ ตอนพรรคตัวเองเป็นรัฐบาลกินบ้านกินเมืองจนต้องติดคุกบ้าง หนีไปบ้าง คาศาลอยู่บ้าง ตายแบบทุเรศบ้าง อยู่อย่างหลบหลบซ่อนๆบ้าง6 ปี 7 ปีผ่านไปเนี่ยแทนที่จะสำนึก และเกิดจิตละอายแล้วกลับตัวกลับใจแต่นี่อะไรกัน ทำตัวเป็นสสปีศาจหิวโหยที่ไม่มีเครื่องเส้นตกถึงท้องซะอย่างนั้นแหละ วันวันหนึ่งก็เอาแต่กรีดร้องนะครับนายกออกไปนายกออกไป ให้พวกกูได้กลับเข้าไปกินไส้กินตับบ้านเมืองบ้าง ช่างหน้าด้านอะไรอย่างนั้น สิ้นท่าสิ้นปัญญา หมดอายก็เอากันแบบเถื่อนๆถอยๆไล่เขาออกนะไม่มีใครว่าหรอกครับแต่ว่าต้องเจียระไนออกมาให้ชัดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหารผิดพลาดร้ายแรงตรงไหน หรือว่ามีพฤติกรรมชั่วร้ายด้วยฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างไร เอาของจริงเรื่องจริงมาตีแผ่กันกลางสภาให้มันจะจะไปเลยนะครับแม้ว่าสสรัฐบาลจะอุ้มนายกแต่ถ้ามันจะจะจริงๆประชาชนนี่แหละครับ ที่จะกระชากทั้งนายกทั้งพรรครัฐบาลให้คลานสี่ตีนออกจากทำเนียบไม่ทันเอากันถึงขนาดนั้นเลย แต่นี่ครับ เอาแต่พาโลโมหะกูไม่ได้เป็นรัฐบาลมึงก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่เป็นสุขในรัฐบาลกูจะไล่พวกมึงทั้งในสภาในถนนในเฟซในทวิตเตอร์ใน fake news เรื่อยไป เพราะมึงไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะถ้าเป็นประชาธิปไตยต้องชังชาติชูไอ้กันเหมือนพวกกู ต้องชอนชัยบั่นเซาะสถาบันเหมือนพวกกู เนี่ยมันก็เป็นซะแบบนี้แหละครับ ที่พลาดว่าเป็นนายกดีแต่กู้ 6-7 ปีสร้างหนี้เป็น10เป็นร้อยล้านล้านนั่นแหละ ขยุ่มพูดเหมือนวัวเหมือนควายขยุ่มฟางเคี้ยวเอื้องไปเรื่อยครับแยกหญ้าสดกับฟางแห้งไม่ออก การเอายอดเงินกู้เป็นตัวตั้งแล้วก็เอาจำนวนปีของนายกแต่ละคนมาวัดเทียบแล้วก็ชูเร่าสรุปว่าประยุทธ์กู้สร้างหนี้มากที่สุดนั้นนะครับนี่มันสภาของสสที่มีคุณสมบัติต้องจบปริญญาตรีเป็นเบื้องต้นหรือเปล่าเนี่ยอย่าทำอะไรบ้องตื้นอย่างนั้นเลยครับก็จารณัยออกมาสิครับว่าตั้งแต่ปี 2557 เรื่อยมาจนถึงปี 2564 เนี่ยบ้านเมืองอยู่อย่างสุขสบายไม่มีปัญหาอะไรให้รัฐบาลต้องแก้ต้องทำต้องฝ่าวิกฤตอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ต้องพูดถึงปัญหา 7 ปีต้องเสียเวลาและหมดงบแบบไร้ค่าไปกับการดูแลขบวนการรับแผนต่างชาติมาล่มประเทศมาล้มสถาบันให้อยู่ในกรอบแล้วนะครับ ไล่กันมาครับปี 58 ปี 59 ปี 60 เนี่ยเกิดวิกฤตการเงินในสหรัฐทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดี การก่อการร้ายและผู้คนในอพยพย้ายถิ่นเป็นกันไปทั่วครับส่งผลให้มีความเปลี่ยนแปลงทั้งภาคการเมืองและเศรษฐกิจการค้าโลกถึงขั้นที่เป็นวิกฤตแห่งการเปลี่ยนศตวรรษ การที่น้ำมันเนี่ยเหลือบาร์เรลละ 25 เหรียญสหรัฐมันสะท้อนภาวะตกต่ำของอุตสาหกรรมการผลิตการค้าโลกได้ดีที่สุดนะครับประเทศไทยเราเป็นประเทศสินค้าส่งออกถึงขั้นติดลบ เหลือเพียงการท่องเที่ยวเท่านั้นแหละครับที่ยังพอทำเงินเข้าประเทศได้บ้าง วิกฤตเนี่ยมันมาพร้อมกับคำว่า disrupt บริษัทก็ตามห้างร้านก็ตามธุรกิจการค้าก็ตามปรับตัวไม่ทันล้มกันระเนระนาด ถ้าไม่ล้มก็ลดเงินเดือนเฉือนเนื้อกันเลือดโชกเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าจากปี 58 ปี 59 เรื่อยมาเนี่ยนายกประยุทธ์อยู่ในสภาพที่ว่าต้องเอาบ่าแบกล้อลุยลมนำประเทศฝ่าวิกฤตชนิดไม่มีเวลาเงยหน้าพอจะผ่อนหายใจได้บ้าง ทีนี้พอปลายปี 62 โควิด -19 ก็มา เครื่องปั๊มเงินสุดท้ายที่เหลือคือท่องเที่ยวดับสนิท ปี 62 ต่อปี 63 ทั้งปีคิดดูสิครับ ทุกชีพจรของประเทศหยุดหมดเพื่อรอด เพื่อให้อยู่กันได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ต้องกู้ไหนจะต้องซื้อวัคซีนไหนจะต้องประคับประคองทุกภาคส่วนให้เป็นท้องเรือพอมีน้ำเลี้ยงบ้าง เรียกว่าคนทั้งประเทศร่วม70ล้านคนเนี่ยรวมทั้งคนของรัฐเป็นภาระในตักของรัฐบาลทั้งสิ้น ต้องหาเงินหาทองมาเกลี่ยเฉลี่ยเจือจานกันไปในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับไอ้ใครก็ตามที่คิด กู้มาโกงในยามนี้เนี่ยมันต้องชิบหายตายโหงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด500ชาติชาติที่600ก็ขอให้เกิดเป็นเหี้ยต่ออีก500ชาติด้วยกันขอแช่งไว้เลย ประเด็นว่าจะเป็นต้องกู้ไหมไม่ต้องคิดมากครับ สมมติสสที่พูดว่าเป็นพ่อบ้านดูแลคนในบ้านสัก10คนแล้วเกิดตกงานขึ้นมาไม่มีเงินเดือนสักเดือนหรือสักปีเนี่ยจะทำยังไง ก็ต้องเอาปัญหากับเงินเนี่ยบวกกับงบประมาณระยะเวลามาคำนวณเพื่อบริหารผ่านเงินที่ต้องกู้มาเพื่อปัญหาเฉพาะหน้านี้ ผมมองว่านี่มันเป็นกรรมจำเพาะนะครับที่จะบ่งชี้ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องเข้ามารับภาระบริหารประเทศในช่วงวิกฤตเหมือนกับตอนต้มยำกุ้ง เขากินกันเกลี้ยงแล้วก็ทิ้งชามไว้ให้ล้างกันเกลื่อนและอดีตนายกชวนก็เข้ามาเป็นรัฐบาลล้างชามให้ ล้างเสร็จปัดกวาดบ้านเมืองเข้าที่เข้าทางตักน้ำใส่ตุ่ม ใส่ไหไว้ให้ไอ้ตัวดูดไอ้ตัวแดกมันก็ยกแก๊งเข้ามาสะดวบไปอีกครั้งหนึ่ง คนที่มองเห็นปัญหาในวิบากชาติเนี่ยไม่มีใครอิจฉาหรอกครับที่คุณชวนเนี่ยกลับเข้าไปเป็นชวนสองตอนนั้นก็เหมือนตอนนี้แหละครับก็ไม่มีใครอิจฉาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงที่ประเทศสู่สูญญากาศทางการเมือง โลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญจริงๆนะครับไม่คิดที่จะเป็นมันก็ต้องเป็นถ้าไม่เป็นตอนนั้นถึงตอนนี้ นึกและสยองนะครับกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกโควิดกระทืบซ้ำกระหน่ำหนักในปี 64 ถ้าไม่ใช่นายกประยุทธ์ เป็นนายปลานางปูนายหมูนางหมา ประเทศจะรอดจากวิกฤตธรรมซ้ำด้วยการโกงในวิกฤตตามสันดานชินหรือไม่ ใครก็ไม่กล้ารับประกันหรอกครับยิ่งต้องกู้ตามน้ำแบบนี้ด้วยแล้วก็ คุณเปลวสรุปอย่างนี้นะครับบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวถึงภาค2นี่มาแน่ครับ